สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเอนะคะวันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆภาษาไทยของเราเราก็จะมาเขียนมาอ่านประสมคำตัวสะกดของเราเหมือนเดิมเลยค่ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้ววันนี้เราดูบนกระดานเลยค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูเลยนะคะลูกวันนี้เขียนประสมคำตัวสะกดแม่ อะไรเอ่ยเด็กๆวันนี้เราจะเรียนตัวสะกดแม่กบค่ะกโอบกบแม่กบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเลยนะคะการเขียนผสมคำของเราครูเอกก็จะแยกตัวพยัญชนะไว้แถวหน้าตรงกลางก็จะเป็นตัวสระและด้านหลังก็จะเป็นตัวสะกดนั่นเองซึ่งวันนี้ก็จะเป็นบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเองนะคะทีนี้เด็กมาดูว่าครูเอกก็จะเปลี่ยนสระให้เด็กๆได้เรียนรู้ ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะลูกวันนี้เด็กๆสังเกตว่าสระอะไรเอ่ยเด็กๆวันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะตัวนี้เราอ่านว่าสระเอะสระเอะก็จะมีสระเอนะคะแล้วก็สระอะประสมกันอยู่เราอ่านว่าสระเอะสระเอะออกเสียงว่าเอะและเมื่อสระเอะนะคะลูกอยู่กับตัวสะกดสระเอะก็จะเป็นยังไงเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะลูกสระเอะก็จะเปลี่ยนรูปนั่นเองสระวันนี้เมื่อประสมกับตัวสะกดสระเอะก็จะเปลี่ยนรูปนะคะลูกจากสระอะเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนั่นเองนะคะเด็กๆไม้ไต่คูเขียนยังไงเอ่ยเด็กๆเขียนเป็นไหมคะไม้ไต่คูก็เหมือนเลข8ไทยของเราแต่ว่าตัวเล็กกว่านั่นเองนะคะทีนี้เรามาอ่านและมาเขียนกันเลยนะคะเด็กๆเริ่มเลยนะข้อ1ครูเอ๋ให้อะไรเอ่ยกอไก่กอไก่เป็นตัวพยัญชนะซึ่งออกเสียงว่ากอนะคะลูกกอ เอ บอเก็บอ่านว่าเก็บทีนี้เก็บเขียนอย่างไรนะคะลูกเรามาเขียนกันเลยครูเอ๋เขียนให้เด็กๆดูตัวอย่างก็คือครูเอ๋บอกไว้ว่าสระเอมีหน้าที่อยู่หน้าพยัญชนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนสระเอก่อนเลยเด็กๆก็เขียนสระเอเลยนะลูกต่อไปเป็นตัวพยัญชนะก็คือกอไก่เราก็ใส่กอไก่เลยเด็กๆก็ใส่กอไก่เหมือนเดิมและครูเอ๋บอกว่าสระเอเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนสระอะเป็นไม้ไต่คูนั่นเองนะคะสระอะก็จะกลายเป็นไม้ไต่คูเราจะเขียนอยู่บนตัวพยัญชนะแบบนี้เองนะคะตัวนี้เราอ่านว่าไม้ไต่คูและก็ตามด้วยตัวสะกดก็คือบอใบไม้ของเราเองนะคะวันนี้ เห็นไหมลูก คำว่าเก็บเขียนแบบนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะอ่านว่ากอ เอบอเก็บนะคะลูกเราจะเด็กๆสังเกตไหมว่าสระอะไม่มีเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแต่ต้องอยู่ให้ตรงกับตัวพยัญชนะนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกตแล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะลูกภาษาไทยของเรานะคะต่อไปเลยนะคะลูกข้อ2อะไรเอ่ยครูเอให้ตัวพยัญชนะจอจานนะคะลูกจอ เอ บอเจ็บเจ็บเขียนอย่างไรเหมือนกันเลยเด็กก็ใส่สระเอใส่จอจานแล้วก็ใส่ไม้ไต่คูเพราะว่าสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดบอใบไม้เหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆเขียนให้ถูกนะคะลูกเอ๋ยกตัวอย่างให้เด็กดูหนึ่งข้อที่เหลือให้เด็กๆเขียนเองทีนี้เรามาอ่านออกเสียงกันเลยนะคะลูกและเด็กก็อ่านออกเสียงที่เหมือนคุณครูสอนไว้นะคะเด็กๆข้อ3ลอเอบอเล็บ นะคะลูกเล็บเขียนอย่างไรเด็กเขียนให้ถูกนะคะข้อ4ยอ เอบอเย็บ เย็บผ้าของเรานั่นเองนะคะเด็กๆเขียนให้ถูกนะคะต่อไปเลยนะคะลูกข้อ5ข้อ5หอหีบเป็นตัวพยัญชนะนะคะลูกหอออกเสียงว่าหอหอ เอบอเห็บเห็บเขียนอย่างไรนะคะเด็กๆต่อไปข้อ6ขอไข่เป็นตัวพยัญชนะออกเสียงว่าขอขอเอบอเข็บ นะคะเราออกเสียงว่าเข็บต่อไปข้อ7วอแหวนออกเสียงว่าวอวอเอบอเว็บนะคะลูกออกเสียงว่าเว็บนะคะต่อไปข้อ8นะคะลูกนอหนูเป็นพยัญชนะเราก็จะออกเสียงว่านอนอ เอบอเน็บออกเสียงว่าเน็บนั่นเองเด็กก็เปลี่ยนรูปสระอะของเราเป็นตัวอะไรเอ่ยเด็กๆเป็นไม้ไต่คูแบบนี้นะคะลูกสระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนให้ถูกต้องครูเอก็จะฝากใบงานของครูเอไว้อันนี้นะคะเด็กๆก็เขียนให้ถูกต้องนะคะเสร็จแล้วเรามาดูวิชาภาษาไทยของเรานะคะลูกเราก็เรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือเติมตัวสะกดแม่กบที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดและแม่กงที่มีงองูเป็นตัวสะกดและวันนี้เด็กๆเปิดมาเลยนะคะวันนี้หน้า24และ25นี่เรามาดูทีละหน้าก่อนเลย24เป็นตัวสะกดอะไรเอ่ยให้เด็กเขียน คำนะคะลูกโดยการเติมตัวสะกดลงไปวันนี้เป็นตัวสะกด แม่กดนะคะลูกแม่กดก็คือมีดอเด็กเป็นตัวสะกดซึ่งเราเขียนในใบงานของเราไปแล้วนะคะลูกแม่กดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนั่นเองเด็กๆดูคำแรกเลยคำแรกของเด็กๆอะไรเอ่ยเขาให้ภาพอะไรมาเอ่ยคำแรกเมื่อเด็กเติมตัวสะกดดอเด็กลงไปนะคะลูกเราจะอ่านว่าขออัวดอขวดนั่นเองนะคะต่อไปคำที่สองเลยคำที่สองเด็กเติมดอเด็กลงไปแล้วเราจะอ่านว่าพอ อะดอพัดนั่นเองนะคะต่อไปเป็นรูปนี้ค่ะรูปอะไรเอ่ยเป็ดเมื่อเรามีเติมตัวสะกดลงไปเด็กสังเกตไหมลูกเหมือนที่ครูเอสอนเลยสระเอะกลายเป็นไม้ไต่คูเห็นไหมลูกนะคะปอเอะดอเป็ดนั่นเองนะคะต่อไปเป็นรูปนี้ค่ะเมื่อเด็กๆเติมดอเด็กลงไปเราก็จะอ่านว่ามออีดอมีดนั่นเองนะคะคำที่5ของเรานะคะเมื่อเราเติมดอเด็กลงไปแล้วจะสะกดว่าหอเอดอเห็ดนะคะลูกเห็นไหม ต่อไปคำที่6อันนี้อ่านว่า ทออาดอถาดนั่นเองนี่คือตัวสะกดแม่กดนะคะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดต่อไปหน้าต่อไปของเราเลยนะคะลูกหน้านี้เป็นตัวสะกดแม่กลนะคะลูกที่เราเรียนกันไปสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองแม่กลมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเด็กมาอ่านพร้อมกันเลยคำแรกเลยรูปนี้เลยเด็กใส่นอหนูลงไปนะคะลูกแล้วเราจะสะกดว่าพออานอพานนะคะลูกต่อไปเลยเด็กๆเป็นภาพอะไรเอ่ยจานเมื่อเด็กๆใส่นอหนูลงไปเราจะสะกดว่าจออานอจานนะคะต่อไปเลยเป็นภาพบ้านนะคะลูกเด็กใส่นอหนูลงไปแล้วเราจะสะกดว่าบออานอบานไม่โทบ้านนะคะต่อไป ภาพอะไรเอ่ยเด็กๆภาพนี้ หมอนเด็กก็ใส่นอหนูลงไปเราจะสะกดว่าหอมอนอหมอนนั่นเองนะคะและภาพนี้เลยอะไรลูกภาพแหวนอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะลูกมีวอแหวนเป็นคำควบกล้ำเด็กก็เติมนอหนูลงไปเลยแล้วเราจะสะกดว่าหอวอแอนอ แหวนนะคะอ่านแบบนี้เลยนะคะลูกและภาพสุดท้ายของเราเป็นรูปช้อนเด็กก็เติมนอหนูลงไปแล้วเราจะสะกดว่าชออนอชอนชอนไม่โทช้อนนะคะเอาละค่ะจบแล้วนะคะคุณเอกก็จะฝากใบงานของเราในวิชาภาษาไทยไว้3ใบงานเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กมันอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะลูกเด็กจะได้อ่านหนังสือได้คล่องกันทุกคนเลยนะคะลูกวันนี้คุณเอกก็จบวิชาภาษาไทยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ